ย้อนดูแลน้องหน่อย
พี่มาพี่ยายมาพี่
ฮ้อนแล้ว
แม่เพิ่นมาเฮ็ดบุญพี่น้อง เพิ่นได้บุญได้ล่ะ ปีนี้ก็สิบ่บุญอีกบ่สิเฮ็ดทำบุญแจกข้าวอีพ่อ
ท่านผู้ใหญ่สุชาติวีรพันธ์
ไปแล้ว
ผู้ใหญ่ไก่ก็ดูแล
บักซ้ายเจ้าเขามาเบิ่งตลอดบักจารี
ชาวบ้านดูแลพี่น้องอยู่นะครับ
บ่ <laughs> บ่ตัวนี้
เนื่องจากท่านได้มอบหมายให้ผม
บ่ว่า แม่ก็ใส่ผมแดงครับแถมมาล่ะ
เฮ้ย
มอบหมายให้ผม
มันว่าอยู่ว่าเอี่ยมันเคยเฮ็ดคลิปถ่ายรูปอีแม่ลงมันก็บ่เฮ็ดคลิป
ประชาสัมพันธ์ ขอบคุณผู้ใหญ่ไก่ด้วย
ทักมาหาข่อยอยู่
ต่างคนต่างหน้าที่ครับแบ่งงานแบ่งหน้าที่กันนะครับ
เขาเจีย
ข้าวจี้พี่น้อง อันนี้
เนาะ รับรับ
แม่ใหญ่หลุนพี่น้อง แม่ใหญ่เด้อพี่น้องแม่ใหญ่หลุน เพิ่นขยันขยันเด้พี่น้องสมัยเพิ่นไปมาได้นะคะพี่น้องค่ะเพิ่นขยันแม่ง
กำหนดการเด้อกำหนดการนะฮะขอให้ คิดเพื่อนคิด มาบอกก่อน มาบอกกำหนดการให้กับพ่อแม่พี่น้อง ท่านใจบุญทุกท่านนะขอให้คิดได้เพิ่มนะฮะเจ้าภาพใหญ่ เจ้าภาพใหญ่ครับผม
ผมก็อยากก็อยู่ครับแต่ว่า เสียงมันบ่มี
แซ่บๆพี่น้องค่ะ
เสียงน้ำมาหลายเมื่อครับกินดิบมา พ่อพระเยดีไม่ใช่พองคนนี้ ตั้งใจเฮ็ดกฐินในปีนี้ บอกใครไม่ได้หรอกเขาบอกว่าพ่อให้เอาไปให้ เพื่อ คุณพ่อศรีเตียทองนะครับและคุณแม่คำพองเตียทองนะครับ ได้ปรารภขึ้นมาว่าอยากจะทำกฐินปีนี้ ผมเป็นลูก ลูกทุกคน ก็เลยต้อง ทำ และทำ ก็เต็มที่ครับ ทำกฐินปีนี้ทุกคนเหมือนกันเต็มที่ แม้แต่พ่อศรี ท่านไม่เอ่ยแม้สักคำว่า พอมีแต่ทำ
เพิ่นว่านกันอีกบ่
ขอบคุณครับชาวบ้านลานไผ่ทุกคน ทางเจ้าภาพก็ขอ จะทำให้เต็มที่ และจัดให้ดีเต็มที่ ขอบคุณทาง ผู้นำหมู่บ้านนะครับแล้วก็ พ่อแม พี่น้องทุกๆคนนะครับเนาะ กำหนดกฐินก็ทางผู้ช่วยจะประกาศ กับผมก็เสียงจะไม่ค่อยดี สักเสียงจังไหนมาเสียงแหบมือกฐิน ขอร้องครับโอ้ยเสียงแหบมือกฐิน ขอบคุณครับขอบคุณ
มันอีจอยหน่อยๆบ่นั่นน่ะ แม่นบ่ แม่นอีจอยบ่ แม่นอีจอยบ่ เอออีกอยอีกคนลุงหล่าพระสุดน่ะ
ครับเราไม่รีบนะครับเราไม่รีบเราใจเย็นๆสบายๆนะครับ
ป๊าด โอ้ยอย่าจำหนูบ่ได้อย่าเจอหนูอยู่ไสอย่าจำหนูบ่ได้
พ่อแม่พี่น้องที่มาร่วมบุญกฐินในครั้งนี้เนี่ย
ขอจำบ่ได้
โอ้สบายๆใจเย็นๆครับผมมีอะไรก็ปรึกษากันบอกกันนะครับ
หนูแม่ใหญ่แม่ใหญ่พี่น้องแม่ใหญ่มาแล้ว แม่ใหญ่แม่ใหญ่สายเฮ็ดบุญเพิ่นพี่น้องสายเพิ่นพวกเพิ่นเฮ็ดบุญพวกเพิ่นชอบ
ครับผม
ทำบุญทำ เขาอย่างลงทานพี่น้องจ๋านี่ล่ะสายเพิ่น
ขอบคุณมากเลยสำหรับ สาธนิกชนที่มาร่วมบุญร่วมงานในครั้งนี้
แม่นเบิดเลยค่ะพี่น้อง
ทุกคนมีส่วนร่วมทุกคนมีจิตใจที่ดี
ป่านนี้เฮ็ดคลิปอีเมลลงให้เขาเบิ่งเนี่ย
เยี่ยมมากแล้วก็ดีมาก ขอบคุณพี่ออส
หน้าตางามอยู่เด้อเห็นไหมอังสิก็ได้
โอ้ยข่อยอ้วนหลายยะ
เอ้าอย่าอีหยังมาเลยแต่งงานกันอย่ามาอย่า
อ้วนบักคัก
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ช่วงนี้ก็พบปะพูดคุยกันก่อนนะครับเดี๋ยวจะมีพิธีการเดี๋ยวพ่อลีแกจะแจ้ง
ใส่นี่
โอเคพี่น้องคลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนเด้อ
อีกทีนะฮะ พ่อลีกับเพื่อนคิดเดี๋ยวเพื่อนจะแจ้งอีกทีว่า จะเอายังไงตอนนี้เราก็
เอาเลยชมขุดได้เลย
พูดคุยกันไปครับผมพบปะสังสรรค์กันไป